สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพุ่งหลาวเข้าดง ติ๊กปรบมือรัวๆมีอึ้งเจอทางม้าลายประเทศไทยชาวเน็ตเหน็บแรงหลังจากเมื่อกลางปี สองห้าหกสอง พระเอกหนุ่มตลอดกาลติ๊ก เจษฎาภรณ์เคยโพสต์ทวิตเตอร์ถึงทางม้าลายในประเทศไทยที่ได้ตีเส้นเพื่อให้ประชาชนข้ามถนนอย่างปลอดภัยแต่ดันบรรจบกับพุ่มไม้กลางถนนพร้อมกับข้อความว่าเฮ้ยนั่นทางม้าลายในฝันของผมเดินข้ามไปกระโดดม้วนหน้าข้ามพุ่มไม้ต่อโอ้ธรรมชาติดีจริงๆหรือไม่ก็แค่เดินอ้อมก็ได้นิดเดียวเองครับซึ่งล่าสุดวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ติ๊ก เจษฎาภรณ์ได้โพสต์ภาพทางม้าลายเจ้าปัญหาหากสังเกตจากภาพจะเห็นว่าถ้าเดินข้ามถนนจะไปสิ้นสุดที่พุ่มไม้เกาะกลางถนนจนต้องเดินอ้อมพุ่มไม้ดังกล่าวเพื่อที่จะข้ามถนนไปอีกฝั่งพร้อมข้อความว่าพามและแล้วทางม้าลายนี้ก็ยังคงอยู่แสดงว่าเขาใส่ใจสิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับพร้อมกับอีโมจิปรบมือทำเอาชาวเน็ตเข้ามารีทวิตโพสต์ดังกล่าวและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิสุดทางแล้วให้พุ่งหลาวเข้าไปในดงพุ่มไม้แล้วพุ่งหลาวอีกทีเพื่อไปข้ามทางม้าลายเหรอหรือสุดทางแล้วให้เดินเลาะๆฟุตบาทอ้อมไปคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าการข้ามทางม้าลายในกาลาแลนด์ไม่มีความปลอดภัยมากกว่าการข้ามผ่านถนนที่ไม่มีทางม้าลายและแล้วจะไปยังไงต่อจะเลือกอะไรได้ไหมคนออกแบบเอาอะไรมาคิดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ